รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวตลาดน้ำค่ะ ไปเดินเล่นไปชิมของอร่อยนะคะ ไปทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมค่ะ และปิดท้ายไปชิมของอร่อยเพิ่มเติมกัน จะเป็นยังไงนั้นไปลุยกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันค่ะ แล้วก็อยู่กับคุณแม่อ้อยนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการตลาดแห่งนี้ค่ะ คุณแม่อ้อยคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
คุณแม่อ้อยคะอยากให้บอกเล่าค่ะ ถึงที่มาที่ไปของตลาดแห่งนี้ว่ามีความเป็นมายังไงบ้างคะ
อ่า ค่ะ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันเนี่ยตอนนี้ซึ่งเป็นตลาดต้องชม แล้วก็เป็นชุมชนท่องเที่ยว จริงๆ ตลาดเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือตรงนี้ก็เป็นจุดที่ว่าเรามาขอหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เมตตาให้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจของทุนชุมชน แต่ว่ามีข้อแม้ว่าให้ชุมชนได้ดำเนินการอ่า
ค่ะ อ๋อชุมชนเป็นผู้ดำเนินการเพราะฉะนั้นร้านค้าต่างๆที่เข้ามาขายภายในตลาดน้ำแห่งนี้ค่ะ
ใช่
เรามีการคัดเลือกหรือว่าเข้ามาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือจริงๆจะเป็นคนพื้นที่ เจ็ดสิบนะคะส่วนสามสิบเนี่ยจะเป็นเครือข่าย
อ๋อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย เป็นการดูแลกันในระหว่างสมาชิกด้วย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างคะคุณแม่โอ้โหพื้นที่กว้างมากๆแบ่งเป็นกี่โซนมีโซนไหนทำอะไรบ้าง
ค่ะ ช่วงนี้เราแบ่งเป็นสี่โซนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เราจะเป็นโซน A โซน A เนี่ยจะอยู่ทางริมคลองวัดตลิ่งชัน
อืม
ที่เช้าๆเราจะมีการตักบาตรกันทุกๆเช้าประมาณแปดโมงครึ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เป็นโซน B ที่เลี้ยวมาทางริมคลองชักพระ โซน C แล้วก็โซน
อืม
D โซน D เนี่ยจะเป็นลานกิจกรรม ซึ่ง
ค่ะ
เวลาเรามีกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของเยาวชน กิจกรรมการแสดงหรือการประชุมอะไร เราจะมีโซน D ซึ่งเป็นลานเขาเรียกวิถีวัฒนธรรมของชุมชนนะคะเพื่อทำกิจกรรมโดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ อืมก็เป็นการแสดงพื้นบ้านต่างๆแล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยก็ยังมีเหมือนกับว่าให้ไปเพ้นหัวโขนด้วย
จะแบ่งเป็นโซน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของโครงการสืบสานสร้างศิลป์ถิ่นวิถีไทย
ค่ะ
ซึ่งได้รับงบประมาณมาจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม อันนี้เราพยายามเน้นให้เด็กได้เรียนรู้ในวิถีวัฒนธรรม
อืม
โดยเฉพาะเรื่องโขนนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะให้เด็กได้เรียนรู้ว่าโขนมันมีกี่ตัว แล้วเศียรแต่ละเศียรเนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตายังไง
ค่ะ
จะต้องแต่งจะต้องเติมสีสันยังไงเพราะฉะนั้นเราอยากให้เด็กได้เรียนรู้ตรงนี้
อื ม
เพราะว่าเป็นการซึมซับในเรื่องของวัฒนธรรม
โอเคค่ะตอนนี้เดี๋ยวให้คุณแม่อ้อยค่ะพาแมวนะคะแล้วก็คุณผู้ชมค่ะไปเยี่ยมชมโซนต่างๆกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้ค่ะ อ่าใช่ ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณแม่อ้อยค่ะก็พาแมวนะคะมาอยู่ที่โซน
ค่ะ
A ค่ะโซน A ตรงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
จริงๆโซน A เนี่ยอยู่ทางริมคลองวัดตลิ่งชันนะคะที่เราบอกเรามีสองคลองคลองนี้ก็คือคลองวัดตลิ่งชัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกๆเช้าเสาร์อาทิตย์เราจะมีการตักบาตรทางเรือนะคะทุกๆเช้าแปดโมงครึ่งจะมีพวกนักท่องเที่ยวที่จะมารอใส่บาตรทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะก็เป็นกิจกรรมแรกที่คุณแม่อ้อยนะคะจะพาแมวไปทำนั่นเองก็คือการใส่บาตรค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ใช่ ได้ค่ะเชิญค่ะ
และกิจกรรมแรกนะคะที่แมวจะพาคุณผู้ชมค่ะมาทำกิจกรรมกันที่ตลาดน้ำสองคลองนะคะนั่นก็คือกิจกรรมการใส่บาตรค่ะที่นี่นะคะก็จะใส่บาตรกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะในเวลา แปดโมงครึ่งค่ะอุ๊ยตอนนี้ใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวตามแมวไปรอพระท่านดีกว่าค่ะ
เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโส ยะถา
ถ้าทางนู้นก็จะเป็นแบบเชิงแบบคาราโอเกะ
อืม โอ้จริงๆเรามีดนตรีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยที่อยู่ในตลาดนะคะมีทุกโซนเลย
มีทุกโซน ใช่มีทุกโซนมีทุกโซนค่ะมีทุกโซนใช่ค่ะ
The Destination. The Destination.
เช้านี้นะคะเราก็ไปใส่บาตรรับบุญกันเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้คุณแม่ออยก็จะพาแมวนะคะแล้วคุณผู้ชมมาเดินตลาดค่ะคุณแม่ค่ะมีร้านอะไรน่าสนใจบ้างคะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากโซน A ก่อนเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินชมเลยค่ะนะคะ
ได้เลยค่ะ อ่าตรงนี้มีเป็นร้าน
ใช่อันนี้ร้านของดีแม่บุญส่ง
ขายผัก อืม ผักปลอดสารพิษอ๋อ
ใช่
ผักจากในสวนทำ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นเครือข่ายอ่า
สินค้าโอท็อปจากราชบุรี
อ๋อ
ค่ะเป็นเครือข่ายเป็นเครือข่ายใช่ค่ะเป็นเครือข่ายของเราค่ะ
เป็นเครือข่ายของเราเนาะเป็นเครื่องปรุง
ใช่
ต่างๆด้วยนะคะมีน้ำพริก
แล้วก็อันนี้ก็เป็นผ้าไทย
ผ้าไทย
อันนี้เป็นโอท็อปของเราเองของของในพื้นที่เขตตลิ่งชันเองเขาเป็นโอท็อปด้วยค่ะค่ะค่ะ
อืม อ๋อเหรอคะ เราส่งเสริมให้ชาวบ้านหรือว่าคนในพื้นที่ได้มีอาชีพเนาะ
ได้มีอาชีพ ใช่ค่ะ
ก็อันนี้เป็นผ้าที่นำมาตัดกันเองผ้าไทย
เป็นผ้าไทยใช่ค่ะอันนี้เป็นผ้ามัดย้อมผ้าไทยแล้วก็นำมาตัดเองแล้วด้านหน้าก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขามีชื่อนะคะก๋วยเตี๋ยวซ้งพี่กี่ปีนะคะก๋วยเตี๋ยวซ้ง
อืม ค่ะ ค่ะ ร้านกี่ปีแล้วจ๊ะ
สี่สิบกว่าป้
โอ
ี
สี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
นะคะสี่สิบกว่าปีใช่ใช่นะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของมีดอรัญญิกนะคะ
ค่ะ
อ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของดีที่อยู่ใน ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันเนี่ยใครที่สนใจที่อยากจะมาดูเครื่องทำสวนนะคะทำสวนทำครัวอะไรพวกนี้จะมีหมด
ค่ะ อ๋อ อืม ก็คือมีมีดแบบครบวงจร <chuckles>
นะคะ ใช่พี่ก็เป็น
ค่ะ
กรรมการของวิสาหกิจชุมชนด้วยค่ะแล้วก็สานี้ค่ะ
อ๋อค่ะ เราสังเกตได้ว่านะคะ ตลอดทางที่เราเดินมาเลยค่ะ
ค่ะ
ในทุกมุมเนี่ยก็จะมีแบบ โอ้โฮ เพลงเพราะ ๆ ให้พวกเราเนี่ยได้นั่งทานอาหาร
ใช่แต่
ได้ชอปปิง ได้ฟังเพลงกันไป ตรงนี้เนี่ยคุณแม่มีการคัดเลือก
ใช่ค่ะ
คนมาร้องเพลงหรือว่ากิจกรรม
อ่า
อย่างเงี้ย ตรงไหนยังไงบ้างคะ?
คือจริงๆกิจกรรมอันเนี้ยต้องบอกว่าทุกทุกมุมเนี่ยคือจิตอาสาทั้งหมดนะคะใช่น้องๆนี่ก็น้องปุ๊กน้องปิ๊กนี่ก็เป็นจิตอาสาแต่ว่าดีไซน์หมายถึงว่าการอันนี้ก็จะเป็นเรื่องขลุ่ยนะคะใครที่ชอบชื่นชอบก็
จิตอาสาทั้งหมดเลย อืม ค่ะ ค่ะ อืม
gift box
อ๋อค่ะ
มาให้ให้กับน้องๆเขานะคะถ้าจะเป็นแบบสากลก็จะขยับไปถ้าทางนู้นก็จะเป็นแบบเชิงแบบคาราโอเกะ
ค่ะ อืม อ๋อ จริง ๆ เรามีดนตรีหลากหลายรูปแบบมาก
มีทุกโซน
ๆเลยที่อยู่ในตลาดนะคะมีทุกโซนเลย
ใช่มีทุกโซนมีทุกโซนค่ะมีทุกโซนใช่ค่ะ
โอ๊ย มีอาหารเยอะมาก ๆเลยนะคะ
อาหารเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญตรงเนี้ยถ้าบางคนเขาสงสัยว่าทำไมใช้ใช้ใช้ชื่อว่าตลาดน้ำสองคลอง
ค่ะ
อ่าตรงที่เราใส่บาตรนี่เขาเรียกคลองวัดตลิ่งชันใช่ไหมคะ
คลองวัดตลิ่งชัน
อ่า แล้วพอตัดข้างหน้าจะเป็นคลองชักพระอ่าแล้วก็
อืมก็เป็น สอง คลองมาเจอกันเป็นชื่อตลาดพอดี
ใช่ที่เนี่ยจะเป็นผลไม้ของจากสวนปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ
อา เก็บสดๆจากสวน
เก็บ <laughs> ใช่ ถุงเนี่ยเห็นไหมฮะ
อ๋อ
ดอกสโหน
นี่เพิ่งเก็บเมื่อเช้าเลยค่ะสด
นี่มาอ่านี่เก็บมาสดๆเลยค่ะนะอันนี้คือเจ้าแม่เจ้าแม่ก็เรียกเจ้าแม่
ๆเลยนะอา เจ้าแม่แห่งสมุนไพร <laughs>
อาสมุนไพรใช่ใช่ใช่ เออ
จ๋า
เราสกัดมาจากก็กลายเป็นมะม่วงหาวมะนาว
อะไรเอ่ย?
อ่
โห่
อ๋อ เมื่อสักครู่นี้ที่เราไปชมร้านที่แล้วมา
า ใช่ใช่
ทานได้เลยนะคะ
อร่อยค่ะ
อ่า
อร่อยไหมคะ
ม่วงฝันชื่นใจ
มีความแบบหอม ๆ หวาน
อันนี้มันจะเป็นเป็นไม่มีสีนะคะมันจะออกมาจากเปลือกไม้
ๆค่ะ
ธรรมชาติ
อ๋อแดง
ของเขาเอง
อ่าแดงธรรมชาติแดง
ธรรมชาติจากตัวเนื้อ
แล้วคุณ
ธรรมชาติ
ไม้เลย
ยายก็จะใส่ใบเตย
อ๋อใส่ใบเตย
อืมเพื่อให้มันมีความหอมค่ะค่ะได้ค่ะอันนี้ก็เป็นร้านเครื่องเงินนี่สวยนะคะ
อืม อื ม
น้องนี่ดูเจ้าของร้านก่อนนะ
ค่ะ อ๋อเจ้าของร้านสวยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยตัวสินค้าเขาเนี่ยรู้สึกว่าลูกค้าซื้อแล้วกลับมาซื้อต่อ
อืม
นะคะเป็นสิ่งดี
ลวดลายต่าง ๆ ที่เลือกมาก็ค่อนข้างจะเป็นลวดลายไทยเนาะ เหมือนเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะหมูสะเต๊ะนี้ของเราขึ้นชื่อนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่า
หมูสะเต๊ะเราเป็นหมูสะเต๊ะเข่ง
อ๋อ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ
<laughs> อ่า ถ้าส่วนมากเข่งก็จะใส่ปลาทูใช่ไหมคะอ่าอันนี้ของเราเป็นหมูสะเต๊ะเข่ง
เออใช่ค่ะ ของเราเป็นเข่งสะเต๊ะนะคะ
อ่าของเราใส่เข่งสะเต๊ะใช่อันนี้ซื้อกลับบ้านแล้วก็ซื้อเป็นของซื้อของฝากด้วยได้นะคะ
เท่มาก อืม
นี่ต้องชิมชิมน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มเขา
อื้อฮือตัวน้ำจิ้มเนี่ยหอมสมุนไพรมาก
อ่า
ๆ เลยอะค่ะ
เป็นถั่วกวนเขาเขาเขากวนจนกระทั่งมันข้นขนาดนี้นะจากถั่วจากถั่ว
อืม อร่อยค่ะชอบมากหมูแบบนุ่มสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ อืมใช่แล้วก็อันนี้ก๋วยเตี๋ยวสูตรคุณฉันทวิทย์นะคะนี่อันนี้เขาก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อแล้วก็อร่อยอันนี้ก็ใส่
ค่ะ อืม ค่ะ
ดอกขจรเออดอกขจรเขามีเอกลักษณ์ของเขาดอกขจร
ดอกดอกขจร อ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ดอกขจรนะคะ
ใช่ใช่ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำบ้าน
อ๋อ ใส่ตำลึงเป็นต้มยำโอเค เดี๋ยวเราแวะด้านนี้นิดนึงค่ะคุณแม่ข้างในนี้มีอะไรบ้าง
เออ ได้ค่ะโอเคค่ะ ก็สำหรับซุ้มนี้เป็นซุ้มของวัดหน้าโขนนะคะ
ค่ะ
อ่าก็ตรงนี้ก็จะเป็นทำกิจกรรมทุกๆวันเสาร์อาทิตย์แต่ช่วงนี้เรามีกิจกรรมอยู่ทางเวทีอ่า
อืมอืม อ๋อ ปกติคือมีกิจกรรมตรงนี้ด้วยแต่ว่าตอนนี้ย้ายไปอยู่ด้านหน้า
ตรงนี้ใช่ ค่ะเพราะตอนนี้เราทำโครงการสืบสานสร้างศิลป์อยู่ค่ะทุกๆวันอาทิตย์วันเสาร์จะอยู่ตรงนี้
อ๋อ วันเสาร์จะอยู่ตรงนี้
วันอาทิตย์จะไปจัดกิจกรรมช่วง
วันอาทิตย์จะย้ายไปด้านหน้า
กิจกรรมใช่ค่ะ
ที่โซนดี
ที่สนดีค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็จะมีเป็นหัวโขนแบบต่างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปทำใช่ค่ะเดี๋ยวลองไปวาดดูได้
อ๋อคุณแม่เตรียมไว้ให้หนูทำด้วยเหรอคะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเดินไปดูค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่า
มีแบบผักขายเยอะมากเลยนะคะ
ใช่
มีขนุนด้วย
ขนุนขนุนนี่จากบ้านนะจากสวนจากบ้านก็เลยก็ปลูกขนุนเป็นสวน
อ๋อเหรอคะอ๋อ อันนี้ก็ปลูกเองด้วยใช่ไหมคะ
ปลูกเองค่ะนี่ปลูกเองเลย
อืม
แล้วก็จะมีนี่ของดีของอร่อยนะคะข้าวยำเพื่อสุขภาพ
ค่ะ โอ้โห หมดแล้วข้าวยำปักใต้
แหมคุณครู บ้านคุณครูเขาอย่างว่าขายดีขายไม่ทันใช่ค่ะขายดีมากเลย
ทำไม่ทันนะคะ โอ้โห มีข้าวคลุกกะปิด้วย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ อ่า
อันนี้ร้านข้าวตังหน้าตั้งนะคะข้าวตังหน้าตั้งเนี่ยเป็นอาหารชาววังเนาะเป็นอาหารชาววังเออใช่เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้ข้าวตังหน้าตั้งร้านนี้เขาขึ้นชื่อมาก
ค่ะ อืมสมัยรห้าอื ม ขึ้นชื่อมากๆที่นี่เลย
ดูดูดูที่เข้าไปเนี่ยโอ้โหไปหลายๆที่เลยดารงดาราเยอะแยะ
อ๋อมีแบบว่า
<laughs> ขนมจีนร้านนี้เขาก็อร่อยมากนะคะแล้วก็ทำไม่ค่อยทันเดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะนี่ใครมาสายนะคะจะไม่ได้ทานอ่า
อืม ต้องรีบมานะขนมจีนตอนนี้ค่ะเราอยู่อีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะ
ตรงนี้ใช่ขนม ค่ะ
ร้านข้าวแกงป้าสาค่ะ
ค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
ร้านนี้เด็ดยังไงบ้างคุณแม่เล่าหน่อยค่ะ
คือ จะจะต้องบอกเลยนะว่าตรงเนี้ยลูกค้าจะมารอตั้งแต่เช้า
โอ้ค่ะ
แต่แต่ป้าสาฝ่าจะทำเสร็จน่ะก็อาจจะมาช้าหน่อยเพราะฉะนั้นพอลงมาปุ๊บคนก็จะมารุมมาตุ้มอยู่ร้านนี้เต็มไปหมดเพราะอันนี้ก็คือบางคนก็ซื้อกลับบ้านไปทานด้วยบางคนก็นั่งทานที่นี่ได้การทำเนี่ยจะสะอาดปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญอร่อยค่ะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ก๋วยจั๊บแม่น้อยนะคะ แม่น้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านแม่น้อยนอกจากจะขายก๋วยจั๊บแล้วยังมีอะไรอีกคะ
มีแกงค่ะ
อ่ามีแกงขี้เหล็กด้วย
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กตัวขี้เหล็กนี้เก็บจากต้นที่บ้านเลย
ใช่ค่ะ
อืมมีผักขายด้วย โอ้โหสุดยอดไปเลย
ป้าป้าป้าน้อยเนี่ยขาย
ค่ะ
ก๋วยจั๊บมานานมากแล้วต้องถามป้าน้อยว่าอายุเท่าไหร่ปี
ป้าน้อยอายุเท่าไหร่คะปีนี้เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ห้า
แปดสิบห้า
อ่า
ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
แปดสิบสองปี
นอกจากจะมีก๋วยจั๊บอร่อยๆ มีอาหารหลากหลายเมนูแล้วด้านข้างค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเตรียมโต๊ะเก้าอี้เอาไว้ให้นั่งทานสบายๆเลยอืม
มีโต๊ะ ใช่ค่ะให้ให้นั่งทานได้อย่างสะดวกสบายค่ะจริงๆทุกโซนเราจะมีโต๊ะไม้ไผ่เนี่ยรองรับให้กับให้กับทุกๆลูกลูกค้าที่จะมา
ค่ะ ค่ะ
นั่งได้ตามสบายเลย
เราก็จะจัดเอาไว้ให้อยู่ริมน้ำด้วย
ค่ะ ได้
ด้านนี้ล่ะคะ
ด้านนี้ก็จะเป็น ส้มตำยำแหนม
ค่ะ
นะคะอ่าเขาจะมีหลายยำนะคะ
ค่ะ
<laughs> เขามีหลายยำจะมีทั้งยำผลไม้อ่ายำข้าวยำแล้วก็มีส้มตำนะคะอันนี้ร้านนี้ก็ขึ้นชื่อนะของอร่อย
อืม ค่ะ ใครชอบของแซ่บๆต้องแวะมานะคะ
นะคะและราคาไม่แพงใช่ค่ะร้านนี้
ร้านพี่รินค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ไปใส่บาตรแล้วค่ะไปชิมของอร่อยๆกันนะคะที่นี่ค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมค่ะซึ่งอยู่ในโครงการสืบสานสร้างศิลป์ถิ่นวิถีไทยค่ะให้น้องๆนะคะมาระบายสีค่ะหัวโขนน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่ใช่แค่น้องๆนะคะยังทำกิจกรรมกันเป็นครอบครัวค่ะนี่ค่ะโอ้โห กำลังทำกิจกรรมกันอยู่หลากหลายคนเลยเดี๋ยวเราไปลองระบายสีหัวโขนกันบ้างดีกว่าตามไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังระบายสีค่ะนะคะเศียรหนุมานค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตากแดดกันนะคะเดี๋ยวแห้งเราก็จะมาลงสีตรงส่วนอื่นๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะผลงานของเราค่ะผ่านไปสองชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะคะเราก็จะได้ผลงานที่เสร็จออกมาสวยงามแบบนี้ค่ะใช้เวลาหน่อยแต่คุ้มค่ามากๆนะคะ วันนี้นะคะถือได้ว่าโอ้โหเป็นวันที่ดีมากๆเราได้ทำกิจกรรมต่างๆกันครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใส่บาตรทำบุญนะคะได้เดินเที่ยวชมร้านต่างๆมีทั้งอาหารมีทั้งของฝากเยอะมากๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการได้ทำผลงานศิลปะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจค่ะอยากจะมาเดินตลาดน้ำสองคลองแบบแมวเนี่ยค่ะคุณแม่ขาที่นี่เปิดวันไหนบ้างคะ
ทำบุญค่ะ ค่ะ เราจะเปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เลยแล้วก็ทุกๆกิจกรรมการใส่บาตรก็ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วนะคะที่นี่เรายังมีกิจกรรมอื่นๆที่ให้ได้ได้ร่วมสนุกด้วยนะคะได้ร่วมทำกิจกรรมด้วยไม่ว่าจะเป็นของดีอาหารอร่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นเย็นสบายนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
และที่สำคัญนะที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะตลาดนั่นอย่างเดียวเรามีเรื่องของสุขภาพด้วยมีนวดแผนไทยด้วยนะคะ
อ๋อมีนวดแผนไทยด้วย
ใช่ถ้าสนใจแต่นวดแผนไทยเนี่ยเปิดบริการทุกวันเลยค่ะตั้งแต่แปดโมงเป็นต้นไปถ้าไงก็ติดต่อเรียนเชิญได้
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากเข้ามารับชมนะคะความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆมีเพจไหมคะคุณแม่
ค่ะ อ่าเรามีเพจตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะคะ search คำว่าตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ก็จะไปดูความเคลื่อนไหวไม่ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรหรือในส่วนของที่เราจะบอกว่าเราจะมีแผนงานที่จะทำอะไรตรงนั้นจะมีบอกทั้งหมดค่ะทางไงก็
ค่ะ ค่ะ
ชมได้
ก็สามารถอัปเดตข่าวสารนะคะผ่านเพจนะคะของตลาดน้ำสองคลองนะคะวัดตลิ่งชันได้เลยค่ะวันนี้แมวต้องขอขอบคุณนะคะคุณแม่อ้อยมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะได้ ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากที่พาไปใส่บาตรและเดินเที่ยวตลาดน้ำชุมชนกันไปแล้ว ใครที่อยากเติมพลัง แมวจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ไปนั่งพักชิลๆ แถมมองวิวต้นไม้กับคาเฟ่สีขาวสบายตา แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ด้วย จะเป็นที่ไหนติดตามช่วงหน้าค่ะ
ผัดสามฉุนครับ จะเป็นวุ้นเส้นผัดกับกระเทียมโทนชะอม
ค่ะ
แล้วก็สตอครับผมก็ทานกับกุ้ง
อ๋อ
สดๆ ตัวใหญ่ๆเลย
The Destination.
The Destination.
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Sasi Bangkok ค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่นะคะ บรรยากาศดีแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะแมวอยู่กับคุณกายนะคะ เจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะคุณกาย
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้คุณกายนะคะ บอกเล่าถึงที่มาที่ไปค่ะของร้านอาหารแห่งนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับด้วยความที่เอ่อตอนผมมาอยู่ฝั่งธนเนาะก็คือแบบ
ค่ะ
community space อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยมีมากเหมือนอยู่ในเมืองเลยก็อยากเหมือนว่าอยากได้ที่ที่แบบว่าเป็นสวนแล้วก็ให้คนมา
อืม
hang out พาสัตว์เลี้ยงมาทานอาหารด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นต้นกำเนิดของที่นี่ขึ้นมาใช่ครับ
ค่ะ อาค่ะก็คือที่นี่ อืมเป็น Pet Friendly
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าพาสัตว์เลี้ยงเข้ามาเนี่ยค่ะ ต้องมีข้อกำหนดอะไรบ้างไหมคะ
คือจริงๆแล้วเอ่อถ้าโซน indoor ครับก็คือถ้าน้องอยู่ในรถเข็นหรือว่ากระเป๋าก็สามารถนำเข้ามาได้เลยแต่ถ้าโซน
อืม
outdoor ก็สามารถจูงเข้ามาได้เลยครับผม
ค่ะ โอ้โฮ ก็คือต้อนรับน้องๆนะคะ พามาได้เต็มที่เลยค่ะ ในเรื่องของสไตล์อาหารของที่นี่ล่ะคะ มีทั้งอาหาร มีขนม มีเครื่องดื่มด้วย
ใช่ครับ ก็คือมีทั้งอาหารไทยอาหาร western มีทั้งขนมเค้กแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆใช่ครับ
ค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วสำหรับสไตล์การตกแต่งของที่นี่ล่ะคะ ที่นี่พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม อย่างตัวอาคารก็คือได้ inspiration มาจากโบสถ์แล้วก็โรงนาที่ฝรั่งเศส
อื มค่ะ
ครับผม ก็คือจะเป็นเพดานสูงครับแล้วก็มีคานไม้ด้านบนใช่ครับ
ค่ะ อา เราเน้น
โจทย์ที่ให้กับ interior ไปก็คือเหมือนกับว่าอยากได้ space ที่เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยมีในประเทศไทยหน้าตาการตกแต่งอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเป็น
อืม ค่ะ
ได้ที่นี่มาครับ
ได้ที่นี่มา
ใช่ครับ
แล้วก็จะเห็นได้ว่าเราใช้สีขาวเป็นหลักเนาะเน้นความสว่าง
ใช่ครับ
เน้นความโปร่งของตัวอาคาร
ใช่ครับ มินิมอลครับ
อา
ใช่ครับ
อย่างงี้รองรับผู้เข้ามาทานอาหารได้ประมาณกี่ท่านคะทั้งหมด
ด้านในได้นั่งได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ท่านครับ
โอ
แล้วก็ด้านน้อกตรงโซน terrace ก็ได้ประมาณอีกสามสิบท่านครับผม
ค่ะ อย่างงี้ด้านนอกเนี่ยเรามีแบบรับจัดงานอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ก็มีพวก private event หรือว่างานงานหมั้นงานแต่งงานที่แบบว่า
อืม
คนประมาณหนึ่งร้อยคนก็สามารถมาจัดได้ครับผม
ค่ะ แล้วชื่อที่มาของที่เนี่ยค่ะ Sasi Bangkok มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับ Sasi ก็คือเป็นเป็นชื่อของคุณแม่ผมครับแล้วก็แปลว่าพระจันทร์ด้วย
อืมค่ะ อ๋
ครับก็คือมีการตกแต่งบางบางส่วนจะมีเป็นพระจันทร์อยู่ที่ผนังที่ร้านด้วยนะครับก็คือครับผม
อ อื มค่ะ ก็เป็นชื่อของคุณแม่นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็คุณกายบอกว่าที่นี่มีเมนูกว่าร้อยกว่าเมนูเลยเยอะมากๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณกายค่ะ เลือกเมนูเด็ดๆนะคะ มาให้พวกเราได้ชิมกัน ไปชิมเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับไปกันเลยครับผม
ค่ะ โอ้โฮ ว้าว ตอนนี้ค่ะเมนูอร่อยๆนะคะของ Sasi Bangkok ค่ะ ก็อยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเพียงแค่เมนูส่วนหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะคุณกายคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ เรามาเริ่มจากเมนูใกล้ตัวเมนูแรกเลยค่ะ
ครับตัวนี้เป็นเอ่อสเต็กแซลมอนครับแซลมอนจากนอร์เวย์แล้วก็ทานคู่กับเป็น
ค่ะ
มิโซะ white wine sauce ครับอันนี้ก็คือ
อื มค่ะ
ทานง่ายพวกเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับทานได้
อันนี้เหมือนเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็แบบ สังเกตว่าผักสลัดคือแบบโอ้โหมีความสดมากๆเลย
ใช่ครับแล้วก็ตัวน้ำสลัดนี้เป็นเป็นโยเกิร์ตเป็นน้ำสลัดโยเกิร์ตที่เราตีขึ้นมาเองด้วยครับผม
อ่า ไขมันต่ำด้วยดีต่อสุขภาพค่ะเมนูต่อมาค่ะด้านนี้
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น spaghetti ซอสหมึกดำกุ้งย่างครับตัวนี้เป็นกุ้งทะเลตัวใหญ่ๆเลยครับแล้วก็ผัดกับซอสหมึกดำครับผม
โอ้ อืม ค่ะ รสชาติกลมกล่อม
ใช่ครับ
ถูกใจทุกเพศทุกวัย
แน่นอนครับ
ค่ะอ่าแล้วด้านนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็น egg benedict toast ครับอันนี้ของเราเป็น
ค่ะ
sourdough แล้วก็ top ด้วยมีเบคอนมีไข่แล้วก็เป็น
ค่ะ
hollandaise sauce ที่ทางเชฟเราตีเองเป็นสูตร
อ่า ซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
เฉพาะใช่ใช่ครับ
ทางด้านนี้ล่ะคะ
ครับอันนี้เป็นเมนูภาคกลางแล้วก็อาหารใต้ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มด้วยผัดสามฉุนครับจะเป็นวุ้นเส้นผัดกับกระเทียมโทนชะอมแล้วก็สตอครับผมก็ทานกับกุ้งสดๆตัวใหญ่ๆเลย
ค่ะ อ๋อ ด้านนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็นเนื้อปูก้อนผัดพริกเหลืองครับผมตรงนี้เราก็ใช้ปูม้าจากสุราษฎร์ครับเป็นปูชิ้นโตๆเลยก็คือเป็น
อืม ค่ะ เลือกส่วนแบบกรรเชียงเลย
ใช่ครับกรรเชียงล้วนเลยเป็นก้อนใหญ่ด้วยครับ
ว้าว ด้านนี้ค่ะ อีกหนึ่งเมน
ครับตัวนี้เป็นทีเด็ดครับก็คือเป็นแกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวครับผม
ู ค่ะ
ของเราก็คือเป็นสูตรใต้แท้ๆเลยใช่ครับใช่
อืมเครื่องแกงก็คือของเรานี่แบบเข้มข้นสุดๆถึงใจไปเลย
ใช่มาจากใต้เลยใช่
มาจากใต้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ยังมีขนมต่างๆด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ เชิญแนะนำได้เลยค่ะ
ครับมีเป็น strawberry shortcake ครับผม
อ่ะด้านนี้ โอเค โอ้สตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่มาก
ใช่ครับอันนี้เป็นครีมสดเป็นสูตรญี่ปุ่นครับ
ค่ะอืม
ใช่ครับ อีกหนึ่งเมนูเป็น banoffee pie ครับ
อืม
เน้นที่ตัวคาราเมลครับผม
อ๋อ ตรงนี้เป็น
ใช่ครับ
layer คาราเมลแบบ
ใช่ครับ
แน่น ๆ เลยนะคะ
ครับ
นอกจากเค้กขนมอร่อยๆ ยังมีเครื่องดื่มด้วย วันนี้คุณกายแนะนำเมนูอะไรคะ
ครับ เป็นมัทฉะลาเต้ครับตัวนี้ผงมัทฉะก็คือมาจากญี่ปุ่นเลย
อืม นำเข้ามาเองเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
และอีกหนึ่งเมนูล่ะคะ
ตัวนี้เป็น americano yuzu ครับ
ค่ะ
ครับน้ำยูสุก็คือเป็นน้ำที่ไซรัปนำเข้าจากญี่ปุ่นครับแล้วก็ทานด้านบนเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ครับ
อืม ค่ะโอ้โห
ครับผม
ต้องบอกว่าแต่ละเมนูใช้วัตถุดิบที่แบบพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้ต้องขออนุญาตคุณกายค่ะ
ใช่ครับ
มาชิมแต่ละเมนูแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยครับ
ตอนนี้ค่ะก็พร้อมที่จะชิมอาหารแล้วนะคะ เรามาเริ่มจากเมนู western กันก่อนเลยค่ะ นี่ ตามมาด้วยซอสมิโซะ white wine ค่ะ อืม โอ้โห ต้องบอกว่าเนื้อปลานะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวหนังปลานะคะ มีความกรอบค่ะ ผสมกับซอสมิโซะ white wine นะคะ แบบมีความหอมของตัวมิโซะนะคะ แล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรที่ใส่ลงไปอะค่ะ เด็ดมากเลย ไปเมนูต่อไปเลยดีกว่าค่ะ โอ้ ไข่แดงเยิ้มๆเลยค่ะ อืมสำหรับ egg benedict นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แบบโอ้โหตัวไข่นะคะ ไม่สุกมากมีความแบบเยิ้มกำลังดีค่ะ ผสมกับเบคอนชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ตัวซอสด้านบนเนี่ยอร่อยมากๆกลมกล่อมสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาชิมเมนูฝั่งอาหารไทยที่เป็นอาหารใต้บ้างนะคะ นี่เลยค่ะ อืม ปูชิ้นใหญ่มากๆนะคะ เป็นแบบปูกันเชียงเนาะนี่ อืม อืม โอ้โห ต้องบอกว่าเมนูปูผัดพริกเหลืองค่ะ อร่อยมากกลมกล่อมสุดๆนะคะ แล้วก็เนื้อปูแบบหวานมาก แล้วก็เป็นส่วนกันเชียงด้วยชิ้นใหญ่มากๆเลย มาต่ออีกหนึ่งเมนูดีกว่าค่ะ ที่บอกว่าห้ามพลาดคือเมนูแกงเหลืองค่ะ นี่ อืม โหเมนูนี้ค่ะ อร่อยเด็ดสุดๆเลยค่ะ เหมาะกับที่เป็นเมนู signature แนะนำเลยนะคะ เครื่องแกงแบบถึงเครื่องมากๆค่ะ รสชาติกลมกล่อมสุดๆนะคะ ห้ามพลาดเลยสำหรับเมนูนี้ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตชิมของหวานสักนิดนึงนะคะ นี่ อ่า อืม อืมอร่อยมากเลยค่ะอืมคาราเมลแบบแน่นๆเลยอะค่ะ แล้วก็ตัวครีมด้านบนนะคะ ก็เป็นแบบครีมสดนะคะ มีความนัว มีความละมุน ต้องไม่พลาดเลยสำหรับเมนูนี้นะคะ อร่อยทุกเมนูเลย ขออนุญาตไปชิมต่อแล้วนะคะ
ครับคุณแมวทานอาหารแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ตอนนี้อิ่มมากๆ แบบพุงตึงสุดๆเลยค่ะคุณกายคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่สนใจอะค่ะ อยากจะตามมาชิมความอร่อยที่นี่เนี่ย ที่นี่เปิดวันไหนกี่โมงยังไงบ้างคะ
ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครับครัวปิดสองทุ่มครึ่ง ครับตั้งอยู่ที่ซอยบรมราชชนนีหกสิบเจ็ดสังเกตซอยวัดกระจังด้านปากซอยครับ
ค่ะ ค่ะก็มาง่ายนะคะเดินทางไม่ยาก
ครับผม ครับ ใช่
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนสนใจค่ะ อยากจะไปดูเมนูเพิ่มเติมที่แมวแบบพามาชิมอย่างเงี้ยเรามีเพจอะไรยังไงให้ทุกคนติดตามไหมคะ
ได้เลยครับ ครับมีช่องทาง Facebook ครับแล้วก็
ค่ะ
Instagram Sasi Bangkok ครับ S A S I B A N G K O K ครับผม
ค่ะ แล้วมีเบอร์ติดต่อไหมคะ
เอ่อศูนย์เก้าแปด สองสี่เก้า สี่หกสี่ห้าครับผม
ค่ะ ก็โทรมาจองที่นั่งกันได้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมารับประทานอาหารเนาะ
ครับ ครับ
นะคะ แนะนำเลยค่ะ อร่อยทุกเมนู การันตีเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกายมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทริปวันนี้ค่ะ โอ้โห ครบรสมากๆเลยนะคะ เราได้ไปทำบุญค่ะ ไปเดินเล่นช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ยังได้มาชิมขนมและอาหารอร่อยๆค่ะ ที่ Sasi Bangkok แห่งนี้นะคะ หากคุณผู้ชมค่ะ มารับชมรายการไม่ทันตั้งแต่ช่วงต้นนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจของ The Destination ค่ะ และกลับมาพบกันได้ใหม่ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
The Destination.